สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE นะครับ อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ พูดคุยกันถึงเกมที่บาร์เซโลนาบุกไปถล่มบาเลนเซีย 5-0 นะครับ ในโกปาเดเลรอบ quarter final หรือว่า 8 ทีมสุดท้ายทำให้ตอนนี้บาร์ซ่าทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 5 ประตูของบาร์เซโลนามาจากเฟรัน ตอเรส 3 ประตูครับทำแฮตทริกได้สำเร็จนะครับ ขณะที่อีก 2 ประตูครับเป็นผลงานของเฟมินโลเปสแล้วก็ลามีนยามาลครับทำให้บาร์ซ่านั้นเก็บชัยชนะเหนือบาเลนเซียอย่างมโหฬารได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากเกมลีกเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเคยยิงบาเลนเซียขาดลอยที่โอลิมปิกเดมอนจุย7-1 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเจอกันจนบาเลนเซียเนี่ยเข็ดเขี้ยวเลยนะครับ หลังจากจบเกมเนี่ยนะครับทางฮันซี่ฟลิกเองก็ได้พูดถึงหลังเกม พูดถึงนักฟุตบอลของตัวเอง แล้วก็พูดถึงสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ซึ่งคำพูดของฟลิกเนี่ยน่าสนใจมาก ฟลิกให้ความสำคัญกับ period ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ฟลิกบอกว่าครึ่งฤดูกาลแรกที่มันผ่านไปเนี่ยนะครับ โดยที่ทีมนั้นมักจะใช้ผู้เล่น 11 คนแรก โดยที่ไม่ได้มีการ rotation หรือว่าปรับเปลี่ยนมากนักเนี่ยมาถึงช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆคนจะต้องแสดงเวอร์ชันที่ดีที่สุดออกมาละ การพูดในลักษณะแบบนี้นั่นหมายถึงว่า นับจากนี้ไปเนี่ยทุกคนล้วนแต่มีความสำคัญทั้งหมดนะครับ และก็อยากให้นักเตะทุกคนนั้นรีดฟอร์มของตัวเองออกมาให้ดีที่สุด ใครดีที่สุดก็จะได้ลงสนาม นี่คือสิ่งที่ฟลิกสื่อสารกับทีมนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังได้เอ่ยปากชมเฟรัน ตอเรสบอกว่าเป็นนักเตะที่ fantastic มาก ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ happy กับฟอร์มการเล่นของเฟรันกับการยิงแฮตทริกนะครับ เขารู้ว่าเฟรันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในฤดูกาลนี้ และการ comeback กลับมาได้แบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยนะครับ นี่เป็นหนึ่งนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนเปดรีซึ่งร่ายมนต์ได้อย่างมหัศจรรย์มากครับ ลูกจ่ายลูกเปิดของเปดรีเนี่ยนะครับ เรียกเสียงปรบมือจากแฟนๆได้เป็นระยะเลยนะครับ ทางด้านฟลิกก็บอกว่านี่คือนักเตะที่ไม่สามารถที่จะนำมาเปรียบเทียบกับใครได้เลยนะครับ เปดรีเป็นสุดยอดนักเตะ และก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งของเขาในเวลานี้ ผม happy นะครับที่มีเปดรีอยู่ในทีม แล้วก็หวังว่าจะอยู่กับทีมนะครับไปนานๆสำหรับเปดรีก็มีการพูดถึงช่วงที่เปดรีเพิ่งจะต่อสัญญายาวกับทีมออกไปด้วย ขณะที่ไวเซกเซสนี่ถึงแม้ว่าทีมจะโดดเด่นที่การทำประตู แต่ฟลิกก็ไม่วายชื่นชมนะครับ ก็บอกว่า การรักษา clean sheet จริงๆ มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการคงอยู่ของเซสนี่เนี่ยทำให้ทีมนั้นมั่นคง stable นะครับ แล้วก็เขาชื่นชอบ character ของเซสนี่เป็นอย่างมาก ซึ่งบทสัมภาษณ์ตรงนี้ที่พูดถึงเซสนี่มันก็เหมือนเป็นการให้เหตุผลว่าทำไมฟลิกถึงเลือกเซสนี่ก่อนอินยากี้เปนยา 1ก็คือประสบการณ์ 2 ก็คือ character นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยฟลิกค่อนข้างให้ความสำคัญ และเขามองว่า character ของเซสนี่แข็งแกร่งกว่าทางด้านของ อินยากี้เปนยา แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของการยิงประตูของทีมนะครับฟลิกบอกว่า นี่เป็นทีมที่หิวกระหายในการยิงประตูมาก ด้วยความที่เป็นทีมวัยหนุ่มนะครับ พวกเขามักจะมองหาประตูถัดไปอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าบางครั้งฟลิกบอกว่ามันควรจะต้องมีการ save พลังงานบ้าง เอาบอลมาครอง control เกมบ้าง แต่นักเตะหนุ่มชุดนี้คือหลังจากยิงประตูได้ก็จะมองหาประตูต่อๆไปทันที แสดงให้เห็นถึงความหิวกระหาย ซึ่งนั่นเป็นที่มาของสถิติการยิง 109 ประตูจาก 35 เกม ซึ่งฟลิกบอกว่ามหัศจรรย์มากครับ เขาชอบวิธีการเล่นของทีมในเวลานี้มากนะครับ ตอนนี้เรามาดูคะแนนความสามารถนะครับของนักเตะบาร์เซโลนารวมไปถึงตัวฮันซี่ฟลิกนะครับในเกมเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับคะแนนความสามารถนี้ให้โดยหนังสือพิมพ์มาก้าสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศนะครับเซสซี่ได้ 7 คะแนนนะครับกุงได้ 7 คะแนน เปากูบาซี่ 7 คะแนน เอริกกาเซีย 7 คะแนนนะครับอเลคันโดบาเร่ 8 คะแนน เปดรี 8.5 เฟรงกี้เดยอง 8 คะแนนครับ เฟมินโลเปส 8 คะแนนนะครับ ราฟินยา 7 คะแนน เฟรันตอเรสเป็น Man of the Match นะครับ 9 คะแนน แล้วก็ ทางด้านของเคราดมาติน 6 คะแนนครับ อินยิโกมาติเนส 6 คะแนนครับ ดานิโอโม 6 คะแนน มาร์กาซาโด 6 คะแนน เอ็กตอร์ฟอร์ด 6 คะแนน และตัวฮันซี่ฟลิกได้ 7 คะแนนครับคราวนี้ครับบาร์เซโลนาทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกโกปาเดเล ซึ่งในรอบรองชนะเลิศจะ ปรับเรื่องของ format การแข่งขันใหม่นะครับ จะเป็นการเล่นแบบเหย้าเยือน จะจับสลากกันในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เลกแรกจะเล่นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ เลก 2 จะเล่นวันที่ 2 เมษายน และนัดชิงชนะเลิศจะเล่นกันในวันที่ 26 เมษายนที่สนามลาการตูคาสนามเป็นกลางในเมืองเซบียา เวลานี้นอกเหนือจากบาร์เซโลนาแล้วนะครับ อีก 3 ทีมที่เข้ามาล้วนแล้วแต่เป็นกระดูกขัดมันทั้งสิ้นครับ ก็คือเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด แล้วก็เรอัลโซเซดัดแฟนๆบาร์ซ่าอยากให้ทีมเจอกับใครครับ ในรอบรองชนะเลิศลองคอมเมนต์กันมาดูครับ